พี่ทวีคะมารับรถรุ่นนี้ที่โตโยต้าอยุธยาบริการเป็นยังไงบ้างคะ
โตโยต้าอยุธยาบริการดีจริงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจทีมขายผู้จัดการจูเรนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอลูกค้าตัวจริงเสียงจริงลูกค้าน่ารักมากๆเลยนะคะ เดินทางมาไกลจากจังหวัดชลบุรีนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้า FC แฟนเพจแนะนำมานะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าซื้อรถกับทีมขายผู้จัดการจูเรเป็นยังไงบ้าง พี่อ้อมคะบอก FC ทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ว่าเซลล์บริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีมากค่ะ
พี่อ้อมประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากค่ะ
วันนี้พี่อ้อมมาซื้อรถรุ่นนี้ใช้เงินออกรถ 3,000 จบจริงไหมคะ
3,000 จบทีเดียวค่ะ
3,000 จบจริงเลย
ใช่
confirm ให้หน่อยนะคะ
confirm ค่ะ
แล้วโชว์รูมโตโยต้าอยุธยาและการบริการต้อนรับพนักงานเป็นไงบ้างคะพี่
ดีมากค่ะ
ดีมากลูกค้า happy เนาะ
ดีมาก ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าพี่อ้อมจะซื้อรถเพิ่มจะมาซื้อกับเซลล์พี่บีบีกับจูเลเหมือนเดิมไหม
ค่ะ
เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงนะคะจูเลก็ขอขอบคุณพี่อ้อมแล้วก็พี่ทวีมากๆนะคะที่เดินทางมาไกลมากๆเลยมารับรถกับเราที่โตโยต้าอยุธยานะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่ใช้รถคันนี้เฮงๆรวยๆปังๆถูกรางวัลที่1นะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ จูเลขออนุญาตนำคลิปนี้ไปลงสื่อออนไลน์บอก FC ทางบ้านหน่อยนะคะว่าบริการดีจริง
ดีจริงค่ะ
โอเคค่ะขอบ
confirm ค่ะ
confirm ค่ะยกนิ้วหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
I know that I am getting better.
เดินทางปลอดภัยค่ะ
I know how you're feeling. 'Cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off.